หนึ่งวิธีที่ทำให้ลูกของคุณเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นได้อย่างทันทีครูแซมเคยเจอปัญหาที่ว่าน้องมาเล่าให้ครูแซมฟังว่าเออแม่เขาให้เขาท่องคำศัพท์เนี่ยแล้วเขาจำไม่ค่อยได้แล้วมันมันเหมือนโดนกดดันว่าต้องท่องคำศัพท์วันละเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่ามันจำไม่ได้เลย อยากให้คุณพ่อแม่เอาคำนี้ไปใช้หรือเอาข้อนี้ไปใช้ว่าจะช่วยให้เด็กเนี่ยสามารถปรับปรุงตัวเองได้อย่างไร ใช้เทคนิคข้อนี้เลยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเขา ให้เสริมสร้างว่าเขาเนี่ยต้องมีความสุขในการทำด้วย แล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคำที่ท่องได้ วันนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปกดดันเขา สิ่งที่ต้องทำคือให้ความมั่นใจแล้วก็ให้ความเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ชมเขาหน่อยนะครับ ชมให้เด็กๆรู้สึกว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกนะ บางครั้งเขาก็เหมือนเรานี่แหละที่เราตระหนักไม่ถึง คุณจงบอกลูกของคุณว่า เออไม่เป็นไรนะ เมื่อวานเราไม่รู้คำศัพท์คำหนึ่งวันนี้เรารู้คำศัพท์เพิ่มอีกคำหนึ่งก็ดีแล้ว เห็นไหมทุกคน บางครั้งการที่ให้กำลังใจลูกของคุณ ให้กำลังใจลูกของคุณเนี่ยมันก็ช่วยให้คุณรู้สึกดีด้วย และลูกของคุณก็รู้สึกดีด้วย บางครั้งเราจะต้องตระหนักไปถึงว่าเฮ้ยต้องท่องคำศัพท์ให้ทั้งหมดเป็นร้อยคำล้านคำก่อนหรือเปล่า ถึงจะให้กำลังใจลูกได้ นี่เป็นสิ่งที่ผิดเพื่อน เพื่อนจงให้ความรู้สึกดีๆกับลูกไปตั้งแต่วันนี้เลย ตั้งแต่คำแรกที่เขาท่องได้ ตั้งแต่คำที่สองที่เขาท่องได้ เพื่อนไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้เขาใช้ไปได้จนครบหลายล้านครับ วันนี้ครูแซมขอฝากคุณให้ดูไว้นะว่าการที่คุณอยากจะให้ลูกของคุณเก่งภาษาอังกฤษต้องเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเขา วันนี้ครูแซมขอไปก่อน แล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าคุณได้เอาคำนี้ไปแนะนำลูกหรือเปล่า อ่า เป็นยังไงมาบอกด้วยนะ ไปแล้วครับวันนี้รักทุกคน รักคุณ บ๊ายบายครับ